มาย้วย แม่ก็ได้เอามาเหรอ มาย้วยเพชรพิทักษ์
อรุณสวัสดิ์
อ๋อเออใช่แหละตามคำสั่งมารวยนี่
<laughs> ตัดเลยพี่เจน มารวยรุนสว่าง
ตอนนี้เราก็มียาเสพติดของเขา เฮงๆคุณพิทักษ์ค่ะ หนึ่งกลุ่ม
แล้วตัวไหนนะที่ต้องซื้อยารักษา อันดาเหรอ อันดาไม่เอาเหรอ เธอเดี๋ยวโดนฟ้องนะ เออดิอันดาอันเดออะไร เขียน อันนี้ถอดเสื้อเพราะว่า
เสื้อสาวอวบมาแล้วจ้า
จะได้มีเลย
ลงใหม่ๆเลยคุณพี่ยังไม่ได้ไลฟ์สดให้ชมกันเลยนะจ๊ะ อู้สีสดอยู่เด้อ1,900เอง1,900เองจ้า
นี่ตัวแรก
อุ้ยตัวแรกก็ปงโปปังอลังการ ปัวปังปัวปัง ให้ดูก่อนเลย อุ้ยป้ายห้อยตัวนี้สวยมาก
น่ารักนะแต่ว่าตัวไม่ร้อยใช่
เปื้อนนิดนึงไปซักเอานะจ๊ะ
ได้ห้อยเลย อันนี้คือลีนิน100
ว้าวลูกค้าล็อตใหม่ลงใหม่
มันจะได้ราคาจากพวกนี้เนาะ
ใช่
กระสอบมีแบบนี้
มันจะมีหัวผ้าไงลูกค้าเขาก็คัดเอา
นี่ไงฉันแคปไว้อยู่ นี่นะคะลูกค้ามาซื้อไป9กระสอบ แล้วเขาก็แยก
เออ
เนี่ยแยกแล้วคือสวยมากนะแยกสีเป็นสีแขนยาวแขนสั้นเห็นไหมพี่เนี่ย
ที่คนนั้นป้าที่มา ก็แบบ ที่มาหน้าร้านประจำ
เขาแยกเลยคือรุ่นนี้แหละ ดูดิทำสวยมากเลยนะ
เออเออ เออว่ะ
แล้วพี่คืออยากจะให้ช่วยดูตรงนี้
ของเขา
ล่าสุดมาเอาไปวันพฤหัส9กระสอบตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะแยกงานขายกำไรมหาศาลเลยป้ายนี้คือที่สุด
ใช
เออใช่แต่พี่เขามาเอาจริง
่ ก็เขามาซื้อตลอดคือไม่เห็นนะจ๊ะ
แล้วก็เขาให้ส่งตามไปอีก 8ลูกอ่ะ
เออ
เขาบอกไลฟ์แป๊บเดียวหมด
คอตตอน 100% อย่างเงี้ยลูกค้าแล้วสีแบบเนี้ย
ไม่แล้วเขาทำสวยเนาะ
เขาทำสวยคือเขาแยกเขาอะไรแบบ
ใช่
แยกโทนสีนะเห็นไหม้
ก็บอกแล วว่า
ปังมากปังมากแม่จริง
คือถ้าเรารู้จักทำอ่ะลูกค้าขยันนิดนึง
อะแดป
ยังไงก็แบบไม่มีขาดทุนหรอกอยู่ที่ว่า
ต้นทุน8 บาท 9 บาทลูกค้าเอ้ย
กำไรเยอะกำไรน้อยก็อยู่ที่ความสามารถของเราอีกทีอยู่แล้ว
อุ้ย เพลงนี้ไง
เราแบบเราขายของเราก็มีแบบ feedback จากลูกค้าไงเราก็รู้ไง
Feedback yes
ว่าเราแบบ ขายไปแล้วลูกค้าเอาไปทำแบบไหนนะคะเราก็มาเล่าสู่กัน
ใช่แล้วก็มาแบบ แชร์ประสบการณ์กันนะคะคือว่าเราเนี่ยเป็นโกดังที่เราก็จะรับฟังปัญหาหรือว่าประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยเยอะมากนะคะ ไอ้ป้ายปิดลงมาอุ้ยเนี่ยวินเทจเนี่ยนะเขาจะแยกวินเทจ
ดู
เนี่ยแยกวินเทจแยกสี
มีหลายๆคนเลยอ่ะ
เวลาเรารับฟังประสบการณ์หรือปัญหาลูกค้าแต่ละคนเราก็จะเอามาแชร์ให้ลูกค้าฟังนะคะเวลาเราไลฟ์ไปเราก็คุยกันไปเนาะ มีเทคนิคอะไรเราก็บอกเราก็คุยกันไปนะคุณพี่นะ
ขนาดบางคนเอาไปขายตลาดธรรมดายังขาย
ใช้คำว่ากำไรมหาศาล
กำไรมหาศาลเธอ
ต้องเอาเบอร์ไหน
แคสต้นทุน8 บาทอย่างเงี้ย คือเขาขาย100ไม่มหาศาลได้
แล้วเขาคัดหัวขายอ่ะ
<laughs>
สมมติหางอ่ะหางหรือน้ำสองอ่ะเขาขายแบบ เทก็ยังไงก็กำไรอ่ะ
เขาขาย20 บาทเขาก็
กำไรตั้งแต่หัวแล้วอ่ะ
กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วไง
แต่เขาเอาไปรีดนะเห็นไหม
เขา
ใช
ซักรีดเธ
่
ไปซักรีด
อแล้ว เวลาจะแพ็คส่งก็จะต้องใส่ ถุงใสอ่ะ
ทำสวยๆลูกค้า
สมราคานะ
ดูเนี่ยงานปักแบบเนี้ย
วันเขาเอาวันพฤหัสแล้ววันอะไรวะเขาก็มาสั่งอีก8 ลูกให้ส่งตามไปใช่
8 ลูกใช่ไหมเมื่อวานปะ เขามาซื้อบ่อยอยู่แล้วปกติหน้าร้านน่ะเขาก็มาทีละ8 ลูก 9 ลูก8 ลูก 9 ลูก แต่รอบเมื่อวานคือเขาแบบ มาไม่ทันแล้วไง
น่าจะขายติดลมอยู่
เขาหมดแล้วหมดแล้วเขา
เนี่ยสีพื้นอย่างเงี้ยเขาก็แยกเห็นปะแยกสีพื้นเลย
สีพื้นก็ขายได้ลายก็ขายได้คือ ขายได้อยู่แล้ว
แต่เขาทำสวยจริงแหละ
ทำสวยมากยอมรับ
ใช่
เนี่ยลายเขาก็จะแยกเขาแยกลายดอกก็จะไว้กับลายดอกนะ
มันทำให้ดูสวย ดูมีราคานะคะ
อุ้ยดูเขาจะเอ็มตัวนี้ดิ
โอ้ยเนี่ยสวยมากเนี่ยค่ะนะลายเขาก็จะแยกลาย
ขายได้แล้วครับเยอะ
ใครรับรีวิวพิมพ์มาได้เลยนะจ๊ะ 1,900 บาทพี่จ๋า
สวย สวยมากก็กำไรมากหน่อยสวยน้อยก็กำไรน้อยลงแต่ไม่ขาดทุนลูกค้า
ยังไงก็กำไรจ้าไม่งั้นลูกค้าจะบอกกำไรมหาศาลเนาะ
ลูกค้าได้กำไรเยอะกว่าเราเยอะ
ใช่ค่ะของเรากำไรหลักร้อยพี่
ถึงได้บอก ลูกค้านี่กำไรบานเบิกนะถ้าเกิดเอาไปขายดีๆจริงๆคือแบบ
เนี่ย คือป้ายเนี้ยเขาจะมีเนี่ยให้ลุ้นอย่างเงี้ยวิน
แค่
เทจอย่างเงี้ยพี่
คือหลายคนนะที่เอาไปขายแล้วปัง แบบ
ป้ายนี้คนติดเยอะมากนะ
คือปังอ่ะ
ปังจริง
นี่
เนี่ยพี่ดูเนี่ยเขาแยกอะเห็นนะ
เท่
โชว์ลูกค้าที่เข้ามาใหม่อีกรอบก่อน
ต้นทุนถูกอ่ะลูกค้าเราก็ไปได้ง่าย
เนี่ยค่ะลูกค้าโอ๊ย ลูกค้าแค่เนี่ยพี่เขาแยกเนี่ยแยกสีแยกลายแม่ลายกับแขนสั้นแขนยาวแล้วพี่ดูนะ ล่าสุดเอาไป9กระสอบตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะแยกงานขายกำไรมหาศาลเลยป้ายนี้คือที่สุดพี่ป้ายโลก 1,900 บาท ที่สุดจริงๆ
ขายดีกัน หลายคนนะที่ขายแต่ป้ายเงี้ยแล้วแบบ
เนาะ รอแล้วปังแล้วถูกโฉลกอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
ใช่ แล้วสั่งอยู่ตลอดสั่งสั่งสั่งไม่หยุด
แม่เสือสาวพราวเสน่ห์
ที่ให้ส่งแท็กซี่เห็นปะ
แล้วก็มีแท็กซี่อีกเจ้าหนึ่งที่คนละ2ลูก2ลูกอ่ะที่ขอถุงอ่ะ
สองลูกอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้ง3-4 ครั้งนะ
สั่งรอบละ 2ลูก2ลูกอ่ะพี่งั้นเขาแยกเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็วินเทจนะเธอเนี่ยเชิ้ตวินเทจ
ใช่
สวยเลย
คือเรารู้จักเอาไปทำเอาไป เพิ่มมูลค่า
คัดไปแยก ใช่เพิ่มมูลค่า
เราก็ อยู่ได้ลูกค้า ลงทุนน้อยนะครับ 1,900 เองจ้า
1,900แล้วคือได้เป็นเจ้าของกิจการเลยนะคุณพี่เปิดร้าน
คืออะไรสอนแนวเหมือนกันนะ ถ้าทำหน้าไว้ใจ
จะขายออนไลน์หรือจะลงตลาด
ฮะ
ในพุงกันเหรอ
<laughs>
ไม่พิรุธเลยอะ
ตาดีนะ
เปล่าพอเดินมาอีกทีเป็นลูกแมว
ไม่เออ
โอ้
ช็อกเลย
<laughs>
ดู
โอ้ยอยากเห็นพี่เจนช็อกว่ะ
มาดูดิ บางตัวลูกคุณหนูเลย
บอก อาจจะ เจอมัน อ๋อ
พี่เจนบอกว่า
เจอเจ๊ใส่หมวกกันเหรอ
เอาขึ้นรถไปเลย เอาแล้วเครื่องยังตอนนี้เครื่องยังเครื่องอยู่หน้าห้องยัง
ไม่ตอนเราออกจากบ้านใช่ไหมสมมติว่าพี่จะไปตลาดแล้วก็เอาอีเจ๊ไว้หน้าประตู
พี่เจน
หงายทั้งคนทั้งรถแน่เลย
หงาย เนี่ยลูกค้า
วินเทจจ้า
ตัวทำกำไรแบบเอาไปคัดเอาดูดิเนี่ยแบบ อย่างเงี้ยก็ขายได้สีพื้นก็ขายได้
เนี่ยเมื่อกี้ไง ที่เขาไปแยกทำสีพื้นอ่ะเธอ
ใช
ปังไม่ไหวปังมากแม่
่
อันนี้ล็อตใหม่ลงกี่ลูก 70-80 ลูกได้มั้ง
ล็อตล่าสุดยังหมดนะ
ยังไม่ได้รีวิวเนี่ยเปิดให้เลยนะคะ
ข้างหลังเป็นพืชเลย
เป็นพืช
เป็นตับเป็นตับเลยลูกค้า
ถ้าขายไม่ดีใครจะก้าวมาขนาดนี้ละจ้า H&M อุ้ยตัวที่แพทถือสวยจังเลยเนาะ
ยูกำลัง แม่น่ะดิฉันกำลังจัดระเบียบอยู่ฉันว่ามันต้องเป็นดูปลายคุณ
ออกวินเทจอะฉันว่า
แบบมีโบตรงคอ
เออ
เหมือนพี่สาวอ่ะ
เฮ้ย เอาไปใส่พี่สาวพี่เจนดิ
พี่เจนสวัสดีพี่สาวหน่อยได้ไหม
พี่เจนออกเป็นลมเลยนะฉัน ขอบคุณค่ะพี่น้ำฝนใครสนใจสั่งได้นะคะอ้าวเอางี้แล้วกันคุณพี่ช่วงนี้ขายดีส่งฟรีไปจ้ะ
ชอบอยู่ ดูดิวินเทจตัวนี้คือย้อนยุคอะวินเทจย้อนยุค
อ๋อมันเป็นนี่
วินเทจย้อนยุคจ้า
เธอดูดิ
อาจารย์สาวา
อันนี้ก็วินเทจเหมือนกันใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลย1,900
ปัง
โอ้ 1,900ยังส่งฟรีเอ๊ะ
โมโห ขายดีช่วงนี้ขายดี
F มาเลย F มาเลยเร็วลูกค้าเจ๊ส่งฟรีแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนใจนะ เดี๋ยวเปลี่ยนใจนะคุณพี่
เจ๊อารมณ์ดี วันนี้เจ๊ได้กินชาไปจิบหนึ่งเจ๊อารมณ์ดี
กินวิปครีม
เรียกว่ากินชา
หมดเสียอารมณ์มากชาวันนี้ไม่กินดีกว่าให้พี่เจนกิน
หรอ
พี่เจนกินเลยนะชาในตู้เย็นอะ
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
มัน
บอกแล้วว่าอย่าสั่งหวานน้อยให้สั่งหวานปกติทำไมถึง
กดเต่าบินเลย
หวานปกติจ้าเธอ
สั่งหวานน้อยจัง
ไม่ของแพรแบบปกติ
ทำไมมันจืด่ล่ะ
ใช
ของฉันคือหวานมากจนเบ้นบอกเบาหวานจะขึ้นนะ
แวบนะเนี่ย แต่หมูก็ไม่สนูไงหมูบอกมันคือโรคท้องถิ่น
ด ระวัง
โรคท้องถิ่นเบาหวานคือโรคท้องถิ่นเอาแล้วกินแล้วอย่างเงี้ย
หวานกับเป็นของเขา
หมูบอกว่าไม่เป็นไรยังไงก็มีอยู่ในสายเลือดน้ำตา
ฉันอร่อยเธอเวลาฉันกิน
แม่บอกว่าอะไรแม่
นะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวเคาะลงก็กินไม่ได้แล้ว
แม่บอกว่าตายไปอ่ะ
แม่บอกว่า อ๋ออันนี้คือมรดกของแม่แน่
กินไม่ได้
มรดก
ไปเลยดูตัวนี้
โอ้ยวินเทจอ้าวพี่จินดารับกราบขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่จินดาเดี๋ยวเราเอาหัวขึ้นมาเลยโชว์พี่จินดาไปที
แม่บอกว่าแม่ไม่มีอะไรจะให้นะลูกนอกจาก
นอกจากเบาหวานและน้ำตาลความดัน
มรดก
นอกจากมรดก
ฉันแบบ
ติดตามมาสัตว์ตามสายเลือด อุ้ยแต่ตัวนี้สวยนะเชิ้ตสีนี้ดูดิเธอ
เชิ้ตก็สวยอะไรก็สวย
ขอให้พี่จินดาขายดิบขายดีขายจนเก็บเงินเก็บทองไม่ทันเลยนะจ๊ะเราขายดีก็ขอให้ลูกค้าขายดีด้วย
ดู จ้า
ไหนอะหัวเลยคุณเจนี่
มีอะไรใหม่ๆที่ยังไม่รีวิวไหมเธอ
ก็มีอยู่นะ
อะไรอะ
ต้องไปเดินดู
อ่ะเร็วเลยเร็วเลยพี่เจน
เนี่ยฉัน แบบ
ลูกค้ารับแล้วเร็วเลย
ของเธอมาเยอะมากจนฉันงงเลย
ฉันปวดหัวมากเลยนะเธอรู้ไหมเนี่ยฉันแบบ
หรือว่าไม่ได้กินชา
ไม่ใช่ เงิน
ของมันมาเยอะ
ฉันอยากได้เงิน
เงินไปอยู่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ
ขายไปล่ะฮูดอะเอามาขายเลย
ใช่
เออ
เพราะว่า
เอามา
ลูกค้าเริ่มสั่งฮูด
ไปฮูดไอ้สมหวังไปเลือกฮูดมาสิสมหวัง
ไปไหนละลุง
ฮะสมหวังอยู่ไหนวะเธอ
สว่างอยู่ข้างใน
สมหวังไปเลือกฮูดมาดิเธอบอกสิ
เบน เบนเบลฮูดมารีวิวหน่อย
อุ้ยอันนี้วินเทจสวย
ขอเปิดฮูด
วินเทจ
เพราะว่าซื้อฮูดมา20 ล้านยังไม่ได้ขาย
อุ้ย
โดนโดน
พี่จะแย่งข้าวหมาแดกแล้วพี่เอ้ยตังไม่มี
อุ้ยเธออย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวโดนบล็อก
อะไรอายเหรอ
เดอะบอส
เดี๋ยวโดนบล็อก
เอา
คำพูดมัน
คำพูดหยาบคายปะ
ดูนี่แบบ
ก็พูดแสลงพูดไม่ได้
แสลงเหรอ
ใช่
แค่แย่งข้าวหมากินเนี่ยนะเธอ
ก็จะไปกินอาหาร สุนัข
โอ้ยวินเทจอีกแล้วเธอสวย
วินเท จพี่จ๋าลั่นลั่นนะ หัวลั่นลั่น
เอาป้ายอะไรมารีวิวนกแก้วก็ได้นกแก้ว
น กมาเยอะอยู่
ดูดิลูกค้า
เสียงเอี้ยอยู่ตรงไหนวะ
นกเอี้ยง
นี่อะไรอยู่เนี่ยชนเผ่าเนี่ย บอกเลยว่าช่วงนี้ของลงจนรีวิวไม่ทันจนงงงวย ไปหมด
งงมากแม่โอ้
ว่าฉันจะรีวิวอะไรดี
ราคาก็งงเหมือนกันนะบางที
ราคาฉันก็งงไปหมด
งง
เฉพาะอันเนี้ยรุ่นเดียวก็มา70ลูก
ล่าสุด
นั่นแหละดี
อย่างเงี้ยลูกค้าคิดดูแล้วกันว่าแบบ
เรายังไม่ได้รีวิวเลยเธอเพิ่งจะมีเวลารีวิววันนี้พี่คิดดูดิ
คือมันมาแบบเยอะอะ
แล้วคือพอฝนตกติดกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รีวิวของอีกเนาะ
เพราะเราใช้พื้นที่แบบว่า
100 ไร่อะในการรีวิวอะพี่
<laughs> เนี่ยวินเทจอีกแล้ว
วินเท
เนี่ยเดี๋ยวจับถ่ายรูปก็ไม่ได้ถ่ายสักที
จ
นี่ก็ไปแล้วโชว์ราคาแล้ว ของราคาถูก
ถอยกัน
1,900 มีอยู่70กว่าลูกลูกค้าสามารถซื้อย้อนหลังได้นะจ๊ะ
สั่งกันมาได้เลยจะจุกจุก
ของเยอะจ้า
ขายดีมากตอนนี้
โอ้ ดูดิ
ขายดีจะไม่มีตังค์กินข้าวซื้อของหมด
บอกแล้วอย่าไปซื้อเยอะเห็นไหม แต่ไม่ซื้อก็ไม่ได้อีก
กลัวลูกค้าไม่มีของขายอะเธอ
ชาที่ชอบกินยังต้องงดไว้ก่อนเลย
ดูดิเต่าบินยังไม่กินเลยอะ
น้ำหนักลงไปกี่กิโลนะเนี่ยเปล่าขึ้น
น้ำหนักลงไป8 ขีดแล้วมั้ง
ขึ้น หนักขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วเธอ
พูดแบบย้อนแย้งมากเลยนะบอกไม่มีข้าวกินแต่น้ำหนักขึ้นมา6 กิโลแล้วพี่ เรื่องเอาตังค์ไปซื้อข้าวหมดอุ้ยวินเทจ
โอ้ ยความเชฟ อร่อยจัดกินอะไรก็อร่อยก็ดีแล้วเธอมีความสุขแล้วก็กินไป
ใช่
เหมือนมุกเนี่ย
ฉันมีความสุขฉันก็กิน วันไหนไม่มีเงินฉันก็ไม่กิน
ข้าวก็กินว่ะ
โอ้รีวิวรีวิวรีวิวแบบนี้สดๆ
วินเทจเอาวางเลยวางเลยเธอทับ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 อะไรวินเทจมาทับทับทับกันเลย
ไป let's go
พี่เดี๋ยววันนี้จะรีวิว8คลิป
ดูกันด้วยนะคะ
เสื้อผ้าบ้านนะบอกแบบ
8คลิป
เออ
เพราะของมาเยอะ ของมันมาแบบว่า
โหไอเบนซ์เป็นลมอยู่ในกองฮูดแล้วปะวะ
รัวๆ ก็ฮูด
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยแพท
ฮูดเยอะอ่ะเธอใช้ สามีฉันไปเอาของเธอก็ใช้ถูกคนอยู่
เออ ได้ดอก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 วางเลยจ้ะ
ดอกไม้ flower you know
Yeah flower
ไม่ใช่อันดาหนูใช่อันดา
<laughs> อะไร
เดี๋ยวพี่เมฆบอก
ปูม้าอะไรวะ
จะ กูมา
หิวเลยอยากกินอาหารทะเล
No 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 โตมี่ no โต
ถ้าเลยอนเนี่ยเธอมันก็จะแบบว่า
เธออุ้ยเลยตกใจหมดเลย
อะไรอะ
ตกใจ ตกใจหมดเลยก็เทนมาเลย
ไอ้รวย แม่
ป้า มาเลยทำอะไรป้าแพ้เหรอลูก
ไอ้แพทบอกว่าข้างหลังไม่เปิดประตูให้
แพทช็อกซิลิน่า
นอนแล้วนะไอ้รวย
มาแล้วพี่
<laughs>
บอกว่าร้านนี้เล่นอะไรกันนะ
เอ้ยแพทพี่เจนบอกว่ามันนึกว่าถังน้ำแข็ง อุ้ยเธอลายวินเทจนู่นน่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียงสวยๆให้ดู พี่มันสวยจริงๆนะไม่ได้โกหกนะเนี่ย
นึกว่าไอ้รวยคาบอะไรมา
แพทช็อกเลย
ไอ้เบนซ์ไปดูไอ้แพทเลยรวยอ่ะทำไอ้แพทอ่ะ
ตก โอ้
เยี่ยวใส่ไอ้แพทไอ้แพทนั่งอยู่ ไปจัดการเลย ไอ้แพทร้องกรี๊ดเลยอ่ะ อุ้ยตัวนี้กับตัวนั้นมันน่าจะอยู่คู่กันนะเธอ
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ยที่เธอจับไว้ไหนอะ
ไม่เห็นไว้ตรงกลางเลย
ไม่ได้ทำเขารีวิวกันอยู่
ไป
ไปวัดเลยรวยต่อไปไม่ได้เข้าห้องแอร์แล้วแพทบอกมันฉันได้เปิดให้เธอแล้วนะ ไป
แพทไม่เปิดให้ เนี่ยลูกค้าหัวสวยๆก็ขยันหน่อยก็คัดแยกกันเลย
เนาะ คุณพี่มาใครจะรับมาพี่มา 1,900 บาทนะคะ สั่งได้เลยคุณพี่สวยๆสินค้าขายดีประจำโกดังเลยจ้าเสื้อแฟชั่นสาวอวบรวมเนื้อผ้ารวมเกรดนะจ๊ะ